สวัสดีครับ วันนี้ Cockpit เจ พี ที สาขาบายพาสและสาขา Big C ปากช่องนะครับ จะมารีวิวยาง Michelin Energy เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus นะครับ หรือว่า เอ็กซ์ เอ็ม ทู บวกนะครับ ยาง Michelin Energy xm ทู Plus เนี่ย เอ่อ เป็นยางในตระกูลประหยัดน้ำมันนะครับ เน้นการใช้งานแบบเงียบๆ สบายๆ นุ่มเงียบนะครับ ไม่ได้เน้นการขับขี่ในความเร็วสูง หรือการเกาะถนนมากๆนะครับ มีการใช้งานแบบทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้เน้นด้านใดมากนะครับ ทางสไตล์ของ เจ พี ที ครับ เราจะต้องมาพูดถึงข้อดีข้อเสียกันก่อน ข้อดีข้อแรกนะครับ ก็คือประหยัดน้ำมัน อย่างที่เรารู้ครับ ยางในตระกูลของ Energy นะครับ ก็จะเป็นยางตัวประหยัดน้ำมันนะครับ ข้อที่สองก็คือนุ่มเงียบครับ ยางตัว เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus ตัวเนี้ย เอ่อ จะเน้นเรื่องความนุ่มเงียบนะครับ เข้ามาให้กับผู้ใช้ที่ต้องการได้รับความรู้สึกดีๆ ในเรื่องความเงียบและความนุ่มนะครับ ข้อที่สามก็คือมีอายุในการใช้งานที่ค่อนข้างนานนะครับ ตัวนี้ก็มีอายุการใช้งานที่คุ้มค่านะครับ กับผู้ที่ เอ่อ ได้นำไปใช้นะครับ ข้อเสียนะครับ มีสามข้อ ข้อแรกก็คือราคาสูงนะครับ อย่างที่ทราบกันยางมิชลินก็เป็นยางพรีเมียมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเรื่องของตัวราคาเนี่ยก็จะเป็นราคาพรีเมียมไปด้วย ก็คือราคาสูงนั่นเองนะครับ ข้อที่สองนะครับ ลายของตัว เอ็กซ์ เอ็ม ทู Plus ตัวนี้ก็จะเป็น เอ่อ ลายที่ค่อนข้างเรียบๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ ก็อาจจะทำให้หลายๆท่านมองก็ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยถูกใจนะครับ ข้อที่สามครับ ข้อเสียก็คือยางเป็น Asymmetric Tire นะครับ เอ่อ เป็นลายแบบทางเดียวนะครับ ก็จะทำให้เราสลับยางเนี่ย เอ่อ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายเนี่ยได้ไม่ได้นะครับ ก็จะสลับได้แค่หน้าไปไว้หลัง อะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้การไขว้ยางเนี่ยทำได้ลำบากนิดนึง บางคนอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ ลักษณะของผู้ที่เหมาะสมจะใช้ยางตัวนี้ก็คือเป็นคนที่ต้องการความนุ่มเงียบแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับ เอ่อ การใช้ความเร็วสูงเนี่ยไม่ได้มากนะครับ เอ่อ แล้วก็ไม่ได้ต้องการตัวที่เป็นตัวท็อปกว่านี้นี่ก็คือตัวของ เอ่อ Michelin Primacy สี่นะครับ ลักษณะของโครงสร้างยางของ Michelin ตัว เอ็กซ์ เอ็ม ทู เนี่ยก็จะคล้ายๆของโครงสร้างยางเนี่ย ตัวทั่วๆไปของ Michelin นะครับ ก็คือจะมีโครงสร้างที่ค่อนข้างใหญ่ กว่าคู่แข่งในตลาด แล้วก็แก้มจะป่องๆกว่านะครับ จะทำให้ดูยางเนี่ยนุ่มนวลนะครับ แล้วก็ดูโครงสร้างใหญ่ นะครับ จะพูดต่อกันก็คือยางตัวนี้นะครับ ขนาดที่จะเริ่มต้นที่ใช้งานเนี่ยก็คือขนาดขอบ สิบสาม นิ้ว จนถึงขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะครับ จึงทำให้ใช้กับรถขนาดเล็กจนไปถึงรถขนาดกลาง แล้วก็รถขนาดใหญ่ในบางตัวนะครับ เอ่อ ตัวที่เราจะมาพูดถึงก็คืออย่างรถเล็กก็คือ Yaris Vios City Jazz Mazda สองสาม นะครับ Nissan พวก Note อะไรพวกนี้นะครับ รถขนาดกลางก็จะเป็น Altis Civic Accord จะเป็นรถขนาดขยับขึ้นมาหน่อยนึง ก็จะเป็นในตัวเริ่มต้นนะครับ จะไม่ใช่ในตัวท็อป นะครับ ต่อไปก็จะมีรถรุ่นที่ใช้ได้ก็คืออาจจะเป็นรถรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ที่เป็นตัวใหญ่ก็อาจจะใช้ได้นะครับก็จะมีใช้กันอยู่ในพวก เอ่อ Camry Accord ก็จะเป็นตัวใหญ่นะครับ แต่ว่าต้องเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ เอ่อผู้ที่ต้องการความเงียบๆและประหยัดน้ำมันเนี่ย ผมแนะนำตัวนี้นะครับ มีอายุการใช้งานที่ดีเนี่ยเราแนะนำเลย แต่นะครับเราผู้ที่ต้องการใช้ตัวนี้อาจจะไม่ได้ต้องการราคาที่หรือคุณภาพที่สูงไปเทียบเท่ากับตัวท็อปของเขาคือ Primacy สี่ นะครับ หรือว่าคนที่จะขับรถเร็วมากๆ ต้องการเข้าเกาะถนนดีๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ของตัวนี้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ตอบโจทย์แฟนๆของยางมิชลินแน่นอนนะครับ ก่อนจะจบรีวิวนี้ไปนะครับ มีคำถามหรือต้องการติชมอยากให้รีวิวยางตัวไหนแจ้งเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะครับ เราจะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe สั่นกระดิ่ง นะครับ ขอบคุณมากเลย เราจะเจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ